คุณที่อยู่ในราศีกรกฎเนี่ยในเดือน เมษายน เดือนเมษายนชาวราศีกรกฎจะเป็นจุดรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จเรื่องการงานและเป้าหมายชีวิตที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีฟันธง มันคือจุดเปลี่ยนจุดดีเพราะมีดาวอาทิตย์จรเข้าเรือนกัมมะเป็นมหาอุดเลขหนึ่งสีแดงเป็นมหาอุดตั้งแต่สิบสามเมษาเป็นหนึ่งเดือนเลขหกสีฟ้าเดินเข้าราศีมีนเป็นมหาอุดตั้งแต่สองเมษาก็เดินไปประมาณหนึ่งเดือนมีมหาอุดโดดเด่นในเรือนสุภะและเรือนกัมมะไม่ดียังไงได้ยังไงสุภะแปลว่าความสำเร็จสุภะแปลว่าเป้าหมายสุภะแปลว่าเป้าประสงค์ กัมมะแปลว่ากิจกรรมการงานหน้าที่และความรับผิดชอบ มันเป็นจุดที่จะดีครับจุดที่จะโดดเด่นที่จะเป็นโอกาสให้ชาวราศีกรกฎ ที่กำลังหมดกำลังใจลุกขึ้นมาคิดอ่านลงมือกระทำในเรื่องใดๆ ด้วยความตั้งใจหวังใจไว้ว่าจะดีตามดวงที่เป็นไปในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นี่หลักอย่างนี้ เมื่อเจาะลึกในเรื่องการงานดาวการงานเนี่ยของชาวราศีกรกฎจรเข้าเรือนมรณะมายาวนานนะ สี่สิบห้าวัน จริงๆแล้วมันจะจรยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามเมษายนเนี่ย ดาวเจ้าเรือนการงานจรเป็นมรณะอยู่ในภาวะที่เบื่อเซ็ง ตกงาน งานเสียหาย บริวารสร้างปัญหาความ ปวดประสาท ให้เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ ดวงก็หวังใจว่าจะดีขึ้น ในช่วงเมษาตามดวงก็ยี่สิบสาม เมษายนแต่อาจารย์ให้เลย จะดีขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนแล้วตอนดาวศุกร์เข้าไปเป็นมหาอุดในเรือนสุภะ แล้วสงกรานต์สิบสามเมษาดาวอาทิตย์ไปเป็นมหาอุดในเรือนกัมมะมันก็ดีแล้วมันมีดาวดีคอยประคับประคองนะ ให้ถึงจุดที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพราะฉะนั้น คุณที่เกิดในราศีกรกฎ เรื่องงานเนี่ยถ้าสมัครงานก็จะได้งานถ้ามีงานทำอยู่ก็ขอให้ หามุมที่จะขยับขยายสร้างต่อก่อลงไปคุกคลี เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราคุกคลีก็ไม่ได้อะไรอ่ะได้เจอแต่ปัญหา บางทีบางเวลาของชีวิตเนี่ยเราไปคุกคลีเราก็ได้เจอแต่ปัญหาแต่บางเวลาเราได้ความหวังกำลังใจเราได้โอกาสได้ช่องทางได้เห็นลู่ทางที่จะขยับขยาย ดังนั้นชาวราศีกรกฎนับตั้งแต่ต้นเมษาไปต้นไปคุณลงไปคุกคลีลงมือปฏิบัติเจาะลึกทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ คุณจะได้ความหวังกำลังใจนำไปสู่ความสำเร็จในช่องทางของการงานที่คุณได้ทำหน้าที่ทั้งเป็นงานส่วนตัวหรืองานในบริษัทองค์กรที่คุณรับผิดชอบอยู่ก็ตามทีจะเป็นวิถีแนวทางเป็นไปตามที่ปรารถนาฟันธง พอหวังได้แล้วนะ เรื่องเงินดาวการเงินชาวราศีกรกฎโคจรเป็นสุภะ มาตั้งแต่กลางเดือนมีนา แปลว่ามีโอกาสจะได้เงินมีโอกาสที่จะมีช่องทางลู่ทางที่ดีกว่าที่ผ่านมา สิบห้ากุมภาถึงสิบห้ามีนาโดยประมาณน่ะคุณมีแต่เรื่องจ่ายตังค์ พอเลยกลางเดือนมีนาขึ้นมาจนถึงเดือนนี้เริ่มมีช่องทางได้เงินเสี่ยงโชคได้ แล้วหลังจากวันที่สิบสามเมษายนไปหนึ่งเดือนสิบสามเมษายนจนถึงสิบสี่พฤษภาคม ชาวราศีกรกฎมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินแยะได้เงินมาก ฟันธง ต้องไปไหว้หลวงพ่อเงิน นี่หลวงพ่อเงินองค์นี้ หลวงพ่อเงินองค์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ท่านเสด็จทรงสักการะเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมาณวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรต้องไปไหว้นะที่ผ่านมาคนไม่กล้าใช่ไหมคิดว่าวัดมีเรื่องทะเลาะ เราจะไปลำบากไปเลยนี่ในหลวงพระราชินีเสด็จแล้วบัดนี้ด้วยร่มพระบารมีทั้งทุกอย่างสงบท่านไปกราบไหว้ได้ หลวงพ่อเงินองค์นี้ลองดูหน้าดูหน้าชัดเห็นนี่องค์นี้เนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะ หลวงพ่อเงินองค์นี้ ไปกราบไหว้หลวงพ่อเงินมีพระองค์เดียวที่ชื่อเงินเนี่ยที่ศักดิ์สิทธิ์คู่แผ่นดินนี่คือหลวงพ่อเงินนี่แหละท่านเกิดตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง และเป็นพระในพระราชทานของรัชกาลที่ห้าที่หกมาเรื่อย นะไปกราบสักการะซะนะ แล้วก็หารูปหล่อหลวงพ่อเงินมาไว้ติดตัวมีหลวงพ่อเงินรุ่นแรกหลอมผสมอยู่ในเนื้อแล้วก็ไม่ได้ขายเอาเงินเข้ากระเป๋าวัดหรือกระเป๋าผมหรือกระเป๋าใครแต่เป็นการ สร้างโดยคณะผมและคณะศิษย์ศรัทธา ในนามวัด แล้วก็ทูลเกล้าถวายไป แล้วที่เหลือทางท่านภักดีแสงจุโตก็แนะนำให้มอบให้กับชุมชนคือเทศบาลบางคลาน เพื่อนใครบูชามีเงินให้ร่วมบูชาแค่สี่สิบองค์ เนื้อเงินสี่สิบองค์ เนื้อนวโลหะเข้าปูนร้อยองค์เนื้อนวโลหะดินไทยสามร้อยองค์มีเท่านั้นเองหมดแล้วหมดเลยนะ ให้เพื่อ นำปัจจัยไปสร้างสนามกีฬาโรงเรียนพิบูลธรรมเวชของ ตำบลบางคลานนะไปหามาเลย ของดีของศักดิ์สิทธิ์ มันเรื่องเงินยังเสริมได้อย่างนะเพราะดวงชะตาชาวราศีกรกฎลังดีเรื่องการเงินต้องใช้สีผึ้งเจ้าสัวยุคเก้านี่ตลับสีแดงเลย นี่เสริมหนุน ให้โชคดีมีโชคลาภสีปากนะนี่เปิดตลับสีผึ้งมา นิ้ววนแล้วก็สวดพระคาถานะโอมสัมภราจาเรนยสวาหานะจิตติมิติ สีปาก ต้องทำงี้นะโบราณเลยนะ วิธีของอาจารย์เนี่ยนะ สีสีผึ้งให้เป็นมงคล ต่อมาความรักและครอบครัวเพราะการงานดี ราศีกรกฎงานดีเงินรุ่งโรจน์ ความรักดาวความรักปัตตนิจรเป็นมรณะเจ้ามรณะไปเป็นสุภะเจ้าเรือนสุภะไปเป็นลาภะคือมันเป็นอย่างนี้ครับองค์ประกอบของความรักมันลึกลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยถ้าใครมีครอบครัวแล้วก็ขอให้เข้าใจในความซับซ้อนของบริบทของปฏิสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรัก แบบเข้าใจประนีประนอมยืดหยุ่น แล้วใช้น้ำอบเนี่ยผสมน้ำอาบตัวนะคันธมาศเนี่ย ให้เป็นมหามงคลเสริมเดี๋ยวเขาก็รัก เดี๋ยวก็คิดถึงเรานะ ใช้สุดยอดสีผึ้ง สีปาก พูดถึงเขาเดี๋ยวเขาก็รักเดี๋ยวเขาก็คิดถึงเราอย่าไปชวนทะเลาะ ราศีกรกฎไม่ไม่เหมาะกับราศีที่จะไปประทะกับใครเป็นราศีแม่ธาตุน้ำ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนโสดสำหรับกรกฎ คุณจะมีเกณฑ์เจอคู่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเข้ามาในชีวิต ขอให้โชคดีไปนะ สุขภาพอุบัติเหตุคนราศีกรกฎจะสุขภาพแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีขึ้นที่ป่วยหายป่วยเจ็บหายเจ็บ ในเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปฟันธง ควรจะมี น้ำอบคันธมาศ ผสมน้ำอาบตัว ผสมน้ำแล้วส่งน้ำพระ ประพรมเคหสถานบ้านเรือนด้วยน้ำอบ ผสมน้ำโดยในนามของคันธมาศนี่ อาจารย์ให้ปรุงแต่งน้ำอบอย่างดีจัดทำเองนะพร้อมกับคณะศิษย์ ชื่อว่าน้ำอบคันธมาศ ผสมน้ำมนต์เป็นพันพันพิธีลงไปและเสกสารพัดสารพัน สุดจะเป็นหนึ่งเดียวในแผ่นดินให้เป็นมหามงคล ใครสนใจก็ขวดละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท เฉพาะเดือนเมษายนนี้ ใครจองบูชามาจัดส่งให้เลยนะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่คิดค่าส่งนะ เท่าเมษายนนี้นะฮะ